เช้ามื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งหม่องที่เคยพบเคยพ้อกันสมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ซุมื้อก็ยังมีให้เห็นอยู่ นั่นก็คือห้วยวังยูง ห้วยวังยูงนั่นเป็นห้วยเก่าโบร่ำโบราณตั้งแต่กี้ มีมาตั้งแต่ดนนมนานนะครับ แต่ว่าหมู่เฮาเคยรู้จักแต่ว่าห้วยวังยูง ห้วยวังโพง ท่าม หลายๆ ห้วยที่ในรอบบ้าน หรือรอบบ้านอาวอย รอบบ้านตาเฮานี่ ยังมีห้วยอีกหลายห้วยนะครับ ที่สิพาไปเบิ่งกันนะครับเนาะ ครับ เช้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเก็บบัว เอิ้นบัวหลวง บัวเม็ด บัวใน แล้วแต่สิเอิ้นนะครับ แต่เป็นบัวที่เฮากินได้ ทั้งดอกบัว ทั้งฝักบัว ทั้งเม็ดบัว ทั้งไหลบัว พี่น้องฮู้จักบ่น้อไหลบัวคือหยัง พามาเก็บบัวมื้อนี้แต่เช้าๆ เลยนะครับ เพราะว่าย้านคนอื่นเอาไปก่อน หม่องนี้ก็คือวังยูงนะครับ วังยูง แต่ก่อนเป็นบุงเป็นหยังเนาะ หลายๆ หม่อง หลายๆ บ่อนที่เอิ้นเป็นบุง บุงยูง บุงหยังนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ผมขุดสระมาถมเป็น เฮ็ดเป็นโคก เป็นหยังปลูกป่าแล้วนะครับ ขุดสระเต็มอยู่นะครับ อันนี้ข้างๆ นี่ก็มีคนมาใส่บั้งลั่น โอ้ บ่แม่นบั้งลั่น ใส่จั่นเนาะ ใส่จั่น ก็ทำมาหากินตามประสาเพิ่นคือว่าล่ะ อยู่ในห้วยวังยูงนะครับ คนที่เบิ่งคลิปอยู่นี่จำได้บ่น้อ ตอไม้ตอนี้ เป็นตอแคนหรือว่าตอยางนาใหญ่นี่ล่ะครับ แถวๆ นี้ แต่ก่อนสมัยเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัว หรือเป็นผู้บ่าวแว้งๆ เพิ่นว่า มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายต้องลอยข้ามน้ำหม่องนี้ เพราะว่าเอางัวเอาควายข้ามน้ำหม่องนี้นะครับ ข้ามหม่องนี้ก็ขึ้นตอไม้นะครับ ตอไม้ตอนี้แต่ก่อนนี่สูงแฮง ผมว่าประมาณตึกสี่ชั้นหรือสามชั้นนี่แหละครับ ตอไม้ตอนี้นะ ขึ้นไปข้างบนครับ ไปแล้วกระโดดลงมาในน้ำ ม่วนปานหยัง บ่มีหยังเล่นครับ แต่ก่อนน้ำใสงามนั่น นั่นตอหนึ่งอยู่แม่นบ่น่ะ อันนั้นก็แม่นตอหนึ่ง ตอสูง เป็นตอแคนตอยางนะครับ คันจำบ่ผิด นี่ ฮอยร่องรอยเขาตัดไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์แหน่หยังแหน่ เพราะซุมื้อนี้มันอยู่ยากนะครับ พวกธรรมชาติซุมื้อแมคโครขุดขึ้นแหน่หยังแหน่ ตอก็ไฟไหม้ คนมาหว่านแหก็จูดตอใหญ่ ตอไฟไหม้ขุดลงมาเหลือส่ำนี้นะครับ เหลือบ่ถึง 2 เมตร แต่ก่อนผมว่าประมาณ 10 เมตรถึง 15 เมตรครับ โดดน้ำลงไป อู้ เย็นจ้อยครับข้างล่างนี่ ไผจำได้แน่นอ คอมเมนต์มาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เว้าไปเว้ามาก็เหลือแต่ความทรงจำดีๆ งามๆ แต่ก่อนแต่กี้เนาะ แต่ในซุมื้อหาคนเล่นน้ำห้วยบ่ได้ บ่มีแล้ว มา สิพามาเก็บผักกูดก่อน ผักกูดอยู่ห้วย หรือผักกูดผักหนามนะครับ เอิ้นแล้วแต่สิเอิ้น อาจสิคนละอย่างกะจัก เก็บไปพอได้ต้มแจ่วครับ ลวกแจ่ว แต่ก่อนแถวนี้หลายแฮงครับ เป็นบึงนะครับ บึง แล้วก็เป็นน้ำที่ลึกใสนิ่งแฮง แต่ซุมื้อนี้ย่างข้ามก็ได้ครับ เพราะว่าการขุดลอกคลองก็ 10 ปี 7 ปีถึง 10 ปี เพิ่นขุดลอกเทื่อหนึ่งเนาะ หาผักแจ่วกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ติดลม ข้ามมาจากหั้นจักหน่อยหนึ่งก็มาฮอดป่าบอน บอนเป็นบอนห้วย บอนคันเนาะ เมื่อมาหาหำบอนครับ ข่อยบอนเพิ่นว่า ทั้งคนทั้งข่อยทั้งหำ <laughs> จักเอาอันใดกันแน่ อันผู้แน่ฮู้กิน ผู้แน่บ่ฮู้กินเด้อนี่ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็คันฮอดลิ้นฮอดปาก แต่ว่าแซ่บแฮงครับ แกงข่อยบอนหรือหำบอนนะครับ เอาหาอีกก่อน จักคราวหนึ่ง คันเว้าเรื่องแต่กี้แต่ก่อนไปห้วยไปหนองกินน้ำไสน้อเพิ่นว่า นี่ครับวิธีการกินน้ำแต่ก่อนโบราณ นี่สาธิตให้เบิ่งเด้อ เหยียบเหยียบเหยียบพอเป็นน้ำแล้วก็เอาใบบอนไปฮองครับ ฮองแล้วก็ห่อขึ้นมา มากิน นี่ผมมือเดียวก็เลยห่อบ่ได้ เอาสิลองให้เบิ่งใหม่เด้อ แต่ก่อนกินน้ำอยู่ในบึงนี่เหยียบครับ เหยียบให้เป็นช่องให้น้ำไหลขึ้น แล้วก็เอาใบบอนกอบขึ้นมา กินแซ่บเสยครับผม ย่างถัดมาอีกจักหน่อยมาเห็นผักหยังน้อนี่เนาะ ไผจำได้แน่นี่ จำบ่ได้สิบอกเด้อ นี่คือผักพิงพวย ผักพิงพวยแจ่วยอด เด็ดยอดไปแจ่วป่นปลา ป่นกะปู ป่นหอย ป่นกุ้ง ป่นหยังก็ได้นะครับ แซ่บคือกันครับ ตัวนี้ผักพิงพวย เอ้า เดี๋ยวหลกไปปลูกอยู่บ้านนำ เก็บของห้วยไปปลูกอยู่บ้าน พอได้กิน บ่ต้องมาหาอยู่ห้วยเนาะ เว้าแล้วก็ถอนเอากกบอนเมือนำไปปลูกอยู่บ้าน พอได้กิน โคยบอนนำ นั่นๆๆ กอไผ่อยู่ห้วยก็พอได้กินหน่อกินเนื้ออยู่เด้อนี่เด้อ กอไผ่นี่ กอไผ่ไผน้ออยู่ละห้วย หน่องามงาม ย่างไปย่างมา ส่องไปส่องมา ห้วย เห็นไก่ป่าซะแล้วสามโต เพิ่นย่างดงดมดมไป ผมเลยเงยแนมมา เอ้า ไก่ป่าอยู่ต้นพอก เอ้ย ต้นบักค้อตัวนี้ ต้นบักค้อต้นนี้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับ ต้นนี้ไผจำได้แน่ ต้นบักค้อในนาแถววังยูงนี่ละ อยู่เทิงคูห้วยเพิ่นก็ปลูกมันไว้แล้ว พอได้ขายเพิ่นว่า ปลูกมันสำปะหลังไว้ บ่แม่นมันปลูกไว้ถ้ากินเด้อพี่น้อง ปลูกไว้ถ้าขาย งวกซ้ายงวกขวาเห็นอันหน่อข่าเด้อพี่น้อง เพิ่นจูดไฟ เอาไฟจูดไว้ มันก็เลยเกิดใหม่ หลกเอาก่อนนะ พอได้แจ่วคือกัน เอา ของเลาะห้วย บ่มีไผหวงดอกมั้ง เก็บกินได้ตามสบายครับ บ่แม่นเจ้าของก็เก็บกินได้ ของเลาะห้วย นี่หน่อข่างามงาม กำลังขึ้นใหม่เลย มา ได้หน่อข่า ยอดข่าส่ำนี้ก็พอแล้วเด้อย่างเลาะเบิ่งห้วยก่อนนะ นี่คือเลิงนะครับ เลิงที่เพิ่นรื้อไว้ถ้าหว่านแห อยู่ใกล้ๆกับกันทดนะครับ เลิงหม่องหว่านแหนี่ ปกติคันมีแหมานำนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าสมัยแต่ก่อน เพิ่นสิมีคาถาเอิ้นปลาให้มาติดแหได้ นั่นก็คือก้อนดินนะ เพิ่นสิปั้นดินเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนซี้ละ แล้วก็โยนลงกลางๆมันเด้อนี่ ตุ้ม นี่ โยนลงจักหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็เอาแหหว่านลง แต่นี่ผมบ่มีแหเลยบ่ได้หว่าน ปลาหลายครับนี่ ตื้นๆ หว่านลงห้าวแต่ละเทื่อนี่พอต้มเลยนะครับ คาถาโบราณเพิ่นว่าโยนตุ่ม นี่ก็เป็นเครื่องมือเก่าของเพิ่นที่เพิ่นวางไว้ มันฮ้างเพิ่นว่า กันทดหม่องนี้เอิ้นกันทดพ่ออีหงนะครับ แต่ก่อน หรือว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นกันทดสาวหง หรือกันทดพ่อสาวหง หรือกันทดวังยูงนะครับ นี่หม่องบวกนี่ก็แม่นนะครับ หม่องเฮา ไผเป็นเด็กน้อยคือจำได้บ่นี่ หม่องนี้ซื่อนี่ นี่ เป็นต้นบักม่วงน้อย มาเล่นน้ำเมื่อยๆก็ขึ้นบักม่วงกิน เล่นน้ำหม่องนี้แหละครับ หม่องปล่อยควายลงน้ำ หม่องลงเล่นน้ำกันยามมันฮ้อนเนาะ ยามฮ้อนเดือนเมษาได้หยัง กินบักม่วง ควายก็ขึ้นมาท่านี่ล่ะนี่ ขึ้นไปหั้น ไปหั้น ย่างไปหั้น มันสิเห็นแต่กกบกครับตอนนี้ มันบ่เห็นอีกต้นหนึ่งก็คือโพนสมพอกับต้นกระโดน ต้นกระโดนลูกกลมๆนี่อยู่แถวนี้แหละครับ นี่วังนี้เพิ่นขายไปแล้วนะครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นขายไป 1,500 นี่แหละ เขามาขุดล้อมไปแล้ว น่าเสียดายเนาะครับเนาะ อนุรักษ์ไว้แน่ก็บ่เนาะ เจ้าของนาก็เด่น ยังเหลือไว้ให้เบิ่งแต่ต้นไม้ใหญ่ นั่นคือต้นไม้ยืนคู่แฝดแต่คนละชนิด ต้นหนึ่งสิเอิ้นว่าต้นส้มโฮง อีกต้นหนึ่งสิเอิ้นว่าต้นก้านเหลือง อายุเกือบ 100 ปีแล้วครับผมว่า เพราะว่าผมเป็นเด็กน้อยผมก็เห็น ตอนนี้ผมก็เฒ่าแล้ว ก็คือเห็นคือเก่า แต่ว่าต้นมันใหญ่ขึ้นกว่าเก่า อยู่ซ้ายมือนี่คือต้นก้านเหลืองนะครับ ต้นเหลืองมีปูดๆเป่าๆนี่ แต่อยู่ขวามือนี่คือต้นส้มโฮงนะครับ ตามเพิ่นเอิ้น ภาษาเพิ่นเอิ้นมาแถวบ้านผมนะครับ บ้านตาเฮาเอิ้นสิ นี่ฮอยเพิ่นถาก เพิ่นถากเอาหยัง ถากเอาเปลือกไปเฮ็ดหยังน้อ นี่เป็นสมุนไพรหรือเป็นหยังน้อ นี่ต้นก้านเหลืองนี่น้อ แต่ก่อนน้ำสิไหลมาจากวังยูงนะครับ ไหลมาจากวังยูงลงมาลำห้วยนี่ครับ ที่เห็นนี่ ไหลมา มาติดคันทดนี่ครับ คันทดคันนี้แต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีคันอยู่ แต่ว่าตรงกลางนี่แหว่งไปเลยครับ เพราะว่าน้ำเซาะทุกปีทุกปี แล้วก็บ่มีการซ่อมแซมนะครับ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย เป็นท่า เพราะว่าบ่มีการซ่อมแซม ไปเฮ็ดอยู่วังโพงนะครับ คันทดซุมื้อ แต่ก่อนได้มาแบกดินใส่นะครับ กั้นน้ำไว้ ปลาขาวแต่ก่อน อุ้ย หลายแฮง ไผเคยทันเนี่ยปลาขาวเนาะ มาหว่านแหอยู่นี่เนี่ย บวกนี่แหละ ปลาขาวแม่บักใหญ่บักใหญ่ครับ หม่องอาบน้ำ หม่องเล่นน้ำก่อนเมือเฮือน จากเลี้ยงควายแต่เฮาตะกี้ ก่อนสิกลับบ้านก็ต้องแวะก่อนข้างทางนะครับ หม่องต้นไม้ นี่คือต้นยอดขี้เหล็ก หาเก็บกินได้ตามอัธยาศัยหรืออัตภาพนะ บุไปมาลิ้นพันกันอีกแล้ว ยอดขี้เหล็กนี่ครับ ก็เก็บไปพอได้ต้มได้แกงอยู่ ปลูกไว้ในนาในสวนเจ้าของนี่แหละครับ ปลูกไว้พอได้เก็บได้กินอยู่ ยอดขี้เหล็กอ่อนๆ ได้ขี้เหล็กแล้วก็หาเก็บยอดติ้วซะแล้ว ยอดผักติ้วป่าที่ปลูกไว้ในหมู่นี้แหละ ปลูกไว้หลายต้นนะครับ คือสิบๆ ต้น เก็บเอายอดอ่อนๆ มันไปใส่แกงนั่นแกงนี่ เฮ็ดส้ม ลวกแจ่วก็แซ่บนะครับ ยอดผักติ้วอ่อนๆ กินกับหยังก็แซ่บ แจ่วกับหยังก็แซ่บ ให้แต่ลวกเพิ่นว่า นี่ปลีกล้วยก็ได้ไปนำเด้อมื้อนี้เด้อ ได้ผักติ้ว ได้ผักขี้เหล็ก ได้โคยบอนเรียบร้อย นี่คือรถเก็บ นี่คือผักขี้เหล็ก คือรถเก็บไว้เรียบร้อยนะครับ นี่คือผักติ้ว ได้ผักกูดผักหนามไปนำ ได้ยอดข่า ได้หญ้าให้งัวพร้อม โอ้ มื้อนี้หมานคัก แต่บ่ได้ปลาเด้อ มื้อนี้เด้อ บ่ได้หาปลาครับ ขอบคุณพี่น้องมิตรสหายสายเขียวทุกท่านเด้อ ขอบคุณมีพี่น้องสายเฟซบุ๊ก แฟนเพจ หยังต่างๆ ที่เห็นในลงในแพลตฟอร์มของช่องรายการคนกับป่านะครับ ขอบคุณทุกคนกำลังใจ กดแชร์ กดไลค์ คอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กลับบ้านก่อนเด้อ บ๊ายบาย